การบริหารองค์กรเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้ววันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับองค์กรชื่อดังของจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือสินธานีครับเราได้มีโอกาสได้มาอบรมให้กับผู้บริหารนะครับตั้งแต่ระดับบนสุดเลยครับจนถึงระดับผู้จัดการสาขาเรียกได้ง่ายว่าก็เป็นคนที่มีลูกน้องและเป็นคนที่มีคนดูแลอยู่ในมือเรามาจัดอบรมในชื่อว่าการบริหารทีมงานอย่างมีประสิทธิภาพผมอยู่2วันนะครับกับที่บริษัทก็คือผู้นำองค์กรผู้บริหารเนี่ยรวมหมดนะครับกว่า100คนเลยไปชมบรรยากาศครับว่าการอบรมนี้เป็นยังไงบ้าง
สินธานีสวัสดีครับภาคภูมิเลาหวีนะครับตอนนี้ก็เป็น CEO นะครับของบริษัทสินธานีและก็บริษัทในเครือครับความประทับใจรู้สึกว่าเป็นการอบรมที่ทางอาจารย์หนุ่มเองครับเขากระตุ้นให้คนมีส่วนร่วมนะครับทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูคึกคักแล้วก็ดูตื่นเต้นไม่น่าเบื่อนะครับก็แนะนำว่าในส่วนคอร์สเนี่ยครับมันเป็นเรื่องของการบริหารทีมงานเนาะแต่หลักๆเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจตัวเองนะครับเข้าใจผู้อื่นบริหารการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมันจะช่วยให้คนในองค์กรนะครับเอาหลักการเอาความรู้ที่ได้ในการอบรมครับไปใช้ในการทำงานใช้ในการดำรงชีวิตได้ด้วยนะครับไปทำให้งานมันราบรื่นขึ้นคนในองค์กรเรามีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ผมนิกรคำแก่นนะครับตำแหน่งผู้จัดการเขตหนึ่งได้มาอบรมในครั้งนี้ตัวนี้ได้ประโยชน์มากเทคนิคดีๆอย่างเงี้ยครับผมก็นำประโยชน์ส่วนนี้ครับมาประยุกต์แล้วก็มาใช้งานกับสาขา การทำงานเป็นทีมทุกคนในสาขาจะมีประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดนะครับมีส่วนร่วมในการสำเร็จ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิถาดวงมะลินะคะ เป็นผู้จัดการฝ่ายการเงินนะความประทับใจการให้ความรู้นะคะนำมาพัฒนากรอบแนวความคิดของตนเอง ได้เรียนรู้ว่าแต่ละคนมีลักษณะนิสัยยังไงเหมาะกับงานแบบไหน แล้วก็นำมาใช้พัฒนาต่อทั้งที่ทำงานแล้วก็อาจจะนำไปใช้ที่บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทไหนนะคะ อยากให้เข้าใจพนักงานมากขึ้นลักษณะบุคลิกไหนเหมาะกับงานอะไรก็อยากจะเชิญชวนให้บริษัทต่างๆ เหล่านั้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ผมนายจิรวุฒิชัยพันธ์ครับผู้จัดการสินเชื่ออบรมนี้ก็รู้สึกว่าหนึ่งเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมได้ค่อนข้างดี แล้วก็ความรู้ที่อาจารย์มอบให้คิดว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับในชีวิตประจำวัน แล้วก็การทำงานของเราได้ดีขึ้นแม้แต่ในครอบครัวเราเองนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆในงานอื่นแล้วซึ่งผมว่ามันได้ผลดีกว่าการเรียนแบบลักษณะของการเลคเชอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆลองมาอบรมดู
ชื่อวิมลสมงามค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการส่วนขายเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ความประทับใจก็คืออย่างแรกเลยนะคะ ทางอาจารย์ดรหนุ่มนะคะ ที่แนะนำแนวทางไปใช้ในชีวิตประจำวันในสถานที่ทำงานทางครอบครัวได้ค่ะ องค์กรอื่นๆนะคะนี้แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ได้ให้แนวคิดที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่มอบความรู้ให้อย่างดีเลยนำไปใช้ได้จริง ๆ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับหลังจากได้ชมภาพบรรยากาศแล้วก็ฟังคนที่เข้าอบรมว่ารู้สึกยังไงเห็นใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยถ้าท่านอยากฝึกอบรมองค์กรของท่านแบบนี้ถ้าท่านมีองค์กรของท่านหรือท่านรู้จักองค์กรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหน่วยงานของรัฐบาลหรือจะเป็นองค์กรอาสาสมัครก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เสมอเลยครับยินดีให้บริการทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยผมดร.หนุ่ม HIGH10 โค้ช NLP และสแกนลายนิ้วมือ